ริมทางรถไฟ แต่อร่อย อืม อร่อยมาก อร่อยเฉยเลย ไปสวัสดีจากตลาดพลูค่ะทุกคน วันนี้ก็พักจากการไปเที่ยวภูเขากันเนาะ เหนื่อยแล้ว แล้วก็จะพามากินอะไรอร่อยๆที่ตลาดพลูเนาะ เป็นสถานีรถไฟตลาดพลู อันนี้เราก็สั่งก๋วยเตี๋ยวไปแล้วนะคะทุกคน
Fish sauce. Uh, no, garlic.
มาได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ริมทางรถไฟ สั่งบะหมี่อืม อืม ยังไม่ได้ปรุงเลยแต่ว่าอร่อยแล้ว อุ้ยรถไฟ
Bak, çorba yiyoruz bir yandan o gelişen olaya bak.
รถไฟมา เนื้อเปื่อย อืม นุ่มมาก อร่อย โอเค ตอนนี้เราก็กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะลองเดินไปที่ตลาดรัชดาภิเษกนะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันมีร้านขายของเยอะกว่านี้ ร้านอาหารเยอะกว่านี้ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีแค่สั้นๆเนาะ ตรงริมทางรถไฟอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว นอกจากก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีข้าวแกง แล้วก็มีกล้วยทอดอะไรแบบนี้เนาะ แบบอาหารทั่วไป เดี๋ยวจะไปลองดูที่ อ่า ตลาดรัชดาเนาะว่าเขาจะมีอะไรให้เรากินบ้างเนาะทุกคนไปกัน ถึงแล้วตลาดพลูของกินเพียบเลย จะไปซื้อปอเปี๊ยะสดมาลองกินนะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าไม่เคยกินปอเปี๊ยะสดเหมือนกัน เดี๋ยวไปลองดู อันนี้คืออะไรคะ
กุนเชียงครับ
คุณชอ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้มาและจ้า ปอเปี๊ยะสด เดี๋ยวจะไปหาที่นั่งกินก่อน มีกุนเชียง มีไข่ มีเต้าหู้ แล้วก็มีหมูอะไรสักอย่างนะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลอง ก็มีพวกเอ่อถั่วงอกแตงกวา ก็ถือว่าอร่อยนะ อืม ความจริงแล้วแป้งห่อเขาอ่ะ มันคล้ายๆกับเอ่อที่เราเอาไปห่อโรตีสายไหมอะทุกคน ใครที่ยังไม่เคยลองปอเปี๊ยะสดก็มาลองที่นี่ได้นะทุกคน นี่ก็เพิ่งเคยกินครั้งแรก สั่งน้ำแตงโม ดูดิไม่ได้คาดหวังให้มันใหญ่ขนาดนี้แต่มันน่ากินมากเลยอะร้านนี้นะทุกคนตลาดพลูสั่งเนื้อโคขุนย่างลองดูนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงพอดีว่ามานั่งโต๊ะแล้วเห็นร้านพี่เขาอยู่ตรงนี้พอดีรอก่อนกำลังย่างเป็นไงทุกคนอันนี้หน้าตาดูดีเนาะน้ำแตงโมปั่นจ้าไหนมาลองชิมอืมอร่อยสดชื่นสดชื่นอืมอร่อยมากทุกคนชอบอันนี้มากชอบ presentation มากทุกคนพี่เขาเอามาเสิร์ฟแล้วนะนี่เนื้อย่างโคขุนนะคะแล้วเขาก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วมาให้เราด้วยนะร้อนอืมอืมอร่อยน้ำจิ้มแจ่วมันจะหวานหวานนะเดี๋ยวลองแบบไม่จิ้มนะอืมอันนี้ก็จะหวานหวานนะทุกคน
What?
อืมอยากกินขนมครกอะอยากกินขนมครก
Yeah, yeah, try, try.
โอเค
Uh,
อยากกินขนมครกนี่เขย่าเขย่าเขย่านี่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานค่ะนี่พังพังของแม่ค้าแล้ว
I don't want to touch anything.
ตำรวจ police ตอนนี้เราก็ได้ขนมครกมาแล้วนะเราสั่งไส้มันม่วงแล้วก็ไส้เผือกลองไส้เผือกกันอืมอืมรู้สึกว่าขนมครกร้านนี้อร่อยนะเพราะว่าไม่หวานมากแบบไม่หวานจนแสบคอทุกคนบางที่จะหวานมากเลยใช่ไหมอันนี้อร่อยเลยอันนี้เป็นมันม่วงนะรวมๆแล้วอร่อยไม่หวานเกินกำลังดีแล้วก็หอมมะพร้าวหอมกะทิหอมกลิ่นมันม่วงด้วยอร่อยอืมขนมเบื้องสลินทิพย์นะทุกคนข้างหลังน่ากินมากนะสั่งไปสองไส้หวานแล้วก็สองไส้เค็มเดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราได้เอ่อสลินทิพย์ขนมเบื้องมาแล้วนะนี่เป็นไงสั่งไส้หวานแล้วก็ไส้เค็มมานะ เราจะลองไส้เค็มก่อนละกัน นี่นะแล้วก็ข้างในคือไส้แน่นๆนะทุกคน อืม อืม ไส้เค็มอร่อยนะ หอมๆเครื่องเทศข้างในไม่แบบ ไม่เลี่ยน อืม อืม ไส้เค็มอร่อยมากเลยทุกคน อันนี้อร่อย เดี๋ยวเราจะมาลองเอ่อไส้หวานกันนะว่าจะเป็นยังไง แต่ไส้หวานก็อร่อยอยู่แล้วป่ะนี่ทุกคนเห็นไหมไส้ข้างในแน่นๆเหมือนกันจ้ะ อืม เอาจริงปะ ไส้หวานอะมันอร่อยอยู่แล้วไง ไม่หวานจี๊ดไม่หวานเลี่ยนทุกคนอร่อยมาก ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบ มะพร้าวแก่ที่เขาเอามาขูดขูดขูดใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่ใช่นะเป็นมะพร้าวแก้วนะทุกคนผสมกับ ฝอยทอง อร่อยมาก สี่ชิ้น หกสิบบาท ถือว่าถูกเพราะว่าชิ้นใหญ่นะอันเนี้ยทุกคนแล้วก็ ไส้ข้างในคือแบบตุ้มๆเลยดูดิ อร่อยจริงทุกคน ขนมเบื้องไทยตลาดพลูสลินทิพย์อร่อยเด้อนี่ อันนี้แนะนำจากตอนนี้ก็อิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟดีกว่าไปคาเฟ่เนาะทุกคนตอนนี้เราเดินมาที่คาเฟ่ใช่ป่ะแต่ว่าสรุปว่าคาเฟ่ปิด แต่เขียนว่าเปิดวันพุธถึงวันจันทร์นะแต่ว่าเขาปิดอะทุกคนตอนนี้เราก็เจอคาเฟ่ใหม่แล้วเนาะคือมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาดเลยนะคาเฟ่น่ารักนะดูข้างหลัง คาเฟ่เล็กๆแต่ว่าน่ารักดีนะ นี่จะให้ดูนะทุกคนอยู่ตรงข้ามกับตลาดเลยนะ อันนี้ข้างนอกนะเป็นตลาดเลยพอเราเดินเดินเข้ามานี่ก็เจอเลย
Pure matcha is for you.
เพียวมัทฉะค่ะทุกคนได้แล้ว อืม เข้มเวอร์แต่ว่าอร่อย กาแฟของเอเลน ว้าว so strong เข้มเวอร์ <laughs> เข้มแบบตื่นแต่ว่าทุกคนทั้งสองแก้วเนี้ย คือจ่ายไปแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทเองนะถือว่าราคาดีมากราคาดีกว่าที่อื่น โอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปที่วัดพาวัดปากน้ำภาษีเจริญเนาะเดี๋ยวจะเดินไป อ๋อ อันนี้เป็นข้างหลังวัดนะทุกคน เป็นข้างหลังองค์พระนะก็น่าจะต้องเดินไปนิดนึงเพื่อที่จะไปข้างหน้าเนาะศาลข้างล่างอ่ะบูรณะอยู่นะทุกคน วัดปากน้ำภาษีเจริญที่เราตั้งใจจะมาเนาะ แต่เราก็ไม่ได้รู้ตั้งแต่แรกนะว่า จะบูรณะอยู่เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร นี่จ้ะ ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปข้างนอกนะ เพราะว่าในวัดอะตอนนี้เขาคือบูรณะอยู่เนาะ คือเราก็ไม่สามารถดูอะไรได้เยอะแยะได้ แต่ว่าก็ยังดีที่ได้มาเนาะ เดี๋ยวมาสั่งไอติมไข่แข็งดูเพราะว่ายังไม่เคยกินเหมือนกันแต่ทุกคนบอกว่าอร่อย นี่ทุกคน มันเป็นไอติมมะพร้าวนะ แล้วก็ข้างในเขา mix กับไข่มาแล้วด้วย เอ้า อร่อยเฉยเลย อร่อย
Really? Wow. <laughs>
<laughs> เกิน เกินความคาดหวังเฮ้ย ตอนแรกนึกว่ามันจะคาว หรือว่ามันจะกลิ่นไม่ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย อร่อย อืม อืม อร่อยมาก อันนี้มันก็น้ำแข็งใสนั่นแหละทั่วไป แต่ว่าเขาแค่จัดมาน่ารักมากเลย ทุกคนตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะที่ร้านไอศครีมเนาะ ไอศครีมอร่อยมาก ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหาร ชื่อว่าบ้านกุ๊กไก่นะ เออ แล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าแถวเนี้ยเขาเรียกว่าบรรทัดทอง คือหลงมา อันนี้คือร้านบ้านกุ๊กไก่นะทุกคน นี่ก็จะมีโต๊ะเยอะมาก พนักงานก็เยอะมาก มีข้างนอกด้วยนะ อันนี้คือข้างหลังนะ สั่งซุกี้แห้งไปแต่ว่าของเอสั่งเป็นน้ำนะ นี่ น่ากินไหมหอมมากเลย เดี๋ยวจะลองแบบที่ยังไม่ใส่ซอสนะ อืม อืม อืม
That's a
เฮ้ยอร่อยเฮ้ยทุกคนมันอร่อยนะ ร้านบ้านกุ๊กไก่ เออ ร้านบ้านกุ๊กไก่ซุกี้แห้งอร่อยมาก หอมกระทะมากเอ้ยยังยังไม่ต้องแบบ เรายังไม่ต้องใส่อ่าซอสเพิ่มเลยอะแต่ว่าอร่อยแล้วนะอืม อืม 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 เดี๋ยวจะลองน้ำจิ้มดูว่าเป็นยังไง อืม เฮ้ยจริงๆน้ำจิ้มก็อร่อยแหละ แต่ว่าพอเราสั่งสุกี้แห้งไปอ่ะ มันเข้มข้นแล้วอ่ะ รู้สึกว่าเข้มข้นแล้ว อร่อยแล้วก็เลยไม่ใส่เพิ่มดีกว่า แต่อร่อยจริงๆนะทุกคน อืม อืม อร่อย เดี๋ยวจะมาลองสุกี้น้ำนะ อันนี้แย่งของเลเลนมากิน ดูจะเป็นยังไง ว้าย สุกี้น้ำก็อร่อยแล้ว ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยโอ้อืม ไวไวไวทุกคนทุกคนทุกคน ร้านบ้านกุ๊กไก่สุกี้อร่อยมาก มากิน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็กินทั้งวันแล้วก็อิ่มแล้วเนาะตอนนี้คืออิ่มมากนี่นะร้านข้างหลังนี่คือบ้านกุ๊กไก่นะอย่าลืมอร่อยมากสุกี้อร่อยมาก วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะ ถ้าสมมติว่าเจออะไรอีกก็จะถ่ายมาให้ดูเนาะแต่ถ้าไม่เจอก็คือนั่นแหละถึงบ้านแล้ว ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย